อี พี สี่ ดับหลักร้อยแม่นแม่นวันสิบหกตุลาคมหกเจ็ด สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาพบกับคลิปเลขดับหลักร้อย วันนี้แอดมินจัดมาเร็วหน่อยนะคะ เป็นคลิปที่สี่ ลงช่องวันที่ สี่ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด แต่ก่อนจะไปรับชม ช่วยกดชอบ กดแชร์ ให้กำลังใจทีมงานกันด้วยนะคะ เมื่อพร้อมแล้ว ไปรับชมข้อมูลเลขดับหลักร้อยบน งวด สิบหก ตุลาคมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มที่เลขดับหลักร้อยสูตร วี สอง สถิติ เจ็ดสิบหก งวด ดับผิดเพียงแค่หนึ่งงวด คืองวด หนึ่ง สิงหาคม สำหรับผลงานงวดที่แล้ว หนึ่ง ตุลาคม สูตร บี สอง ให้ดับหลักร้อยเลขหนึ่ง ผลรางวัลออก หกหกห้า ดับผ่านค่ะ มาดูงวดนี้ สิบหก ตุลาคม สูตร บี สอง ได้เลขดับหลักร้อย คือเลขสอง ไปต่อกับเลขดับหลักร้อยสูตรอมตะ เป็นสูตรที่เดินมายาวนาน สถิติปี สองห้าหกเจ็ด ให้ดับผิดในงวดที่ สิบหก กุมภาพันธ์ของต้นปี สำหรับผลงานงวดที่แล้ว หนึ่ง ตุลาคม สูตรดับหลักร้อยอมตะ ให้ดับหลักร้อยเลขสี่ ผลรางวัลออก หกหกห้า ดับผ่านค่ะ มาดูงวดนี้ สิบหก ตุลาคม ดับหลักร้อยสูตรอมตะ ได้เลขดับหลักร้อย คือเลขหก ไปต่อกันที่สูตรดับหลักร้อยในเพจ สถิติให้เลขดับมายาวนาน สามร้อย กว่างวด มาพลาดเอางวดที่แล้ว ดับผิดเพียงแค่หนึ่งงวด คืองวด หนึ่ง ตุลาคม งวดที่แล้วให้ดับหลักร้อยเลขหก ผลรางวัลออก หกหกห้า ผิดเป็นงวดแรกค่ะ มาดูงวดนี้กันต่อ สิบหก ตุลาคม ดับหลักร้อยสูตรในเพจ ได้เลขดับคือเลขเก้า ไปต่อกันเลยค่ะ ที่ดับหลักร้อยสูตร K สถิติปี สองห้าหกเจ็ด ดับผิดไปเพียงแค่หนึ่งงวด คืองวดหนึ่งกันยายน และสำหรับผลงานงวดที่แล้ว หนึ่ง ตุลาคม สูตร K ให้ดับหลักร้อยเลขห้า ผลรางวัลออก หกหกห้า ดับผ่านนะคะ มาดูงวดนี้ สิบหก ตุลาคม สูตร K ได้เลขดับหลักร้อย คือเลขเจ็ด ไปดูที่เลขดับหลักร้อยตระกูล K อีกสูตรค่ะ คือสูตร เค สี่ สถิติเป็นสูตรเดินดี สถิติปี สองห้าหกเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่แล้ว หนึ่ง ตุลาคม สูตร เค สี่ ให้ดับหลักร้อยเลขเจ็ด ผลรางวัลออก หกหกห้า ดับผ่านค่ะ มาดูงวดนี้ สิบหก ตุลาคม สูตร เค สี่ ได้เลขดับหลักร้อย คือเลขเก้า ไปดูที่เลขดับหลักร้อยตระกูล K กันต่อค่ะ กับสูตร เค ยู ห้า สถิติเป็นสูตรเดินดี สถิติปี สองห้าหกเจ็ด ดับผิดไปเพียงแค่หนึ่งงวด คือ หนึ่ง สิงหาคม และสำหรับผลงานงวดที่แล้ว หนึ่ง ตุลาคม สูตร เค ยู ห้า ให้ดับหลักร้อยเลขเก้า ผลรางวัลออก หกหกห้า ดับผ่านค่ะ มาดูงวดนี้ สิบหก ตุลาคม สูตร เค ยู ห้า ได้เลขดับหลักร้อย คือเลขเจ็ด ไปต่อกันกับเลขดับหลักร้อยน้องใหม่ ลงช่องได้ไม่กี่งวด แต่ผลงานสถิติเดินดีตลอด หนึ่งร้อยห้าสิบ งวด กับสูตรดับหลักร้อย บี บี เค เค หนึ่งห้าศูนย์ สำหรับผลงานงวดที่แล้ว หนึ่ง ตุลาคม สูตร บี บี เค เค หนึ่งห้าศูนย์ ให้เลขดับหลักร้อย ผลรางวัลออก หกหกห้า ดับผ่านค่ะ มาดูงวดนี้ สิบหก ตุลาคม สูตร บี บี เค เค หนึ่งห้าศูนย์ ได้เลขดับหลักร้อย คือ ก็มาถึงช่วงที่แอดมินจะสรุปแนวทางจัดอันดับความแม่นของสูตรแล้วนะคะ จัดอันดับให้เพื่อความสะดวกในการนำไปใช้ค่ะ อันดับที่หนึ่ง ชุดเลขดับหลักร้อย สูตรที่ดับผ่านตลอด มีสองสูตร ได้แก่ ดับหลักร้อย สูตร เค สี่ ได้เลขดับหลักร้อยบน คือเลขเก้า และดับหลักร้อย สูตร บี บี เค เค หนึ่งห้าศูนย์ ได้เลขดับหลักร้อยบน คือเลขหนึ่ง สรุปชุดดับหลักร้อยผ่านตลอดของวัน สิบหก ตุลาคมนี้ ได้เลขดับเลขเก้ากับเลขหนึ่ง อันดับที่สอง ชุดเลขดับหลักร้อย สูตรที่ดับผิดหนึ่งงวด ได้แก่ ดับหลักร้อย สูตร บี สอง ได้ดับหลักร้อยบนคือเลขสอง ดับหลักร้อยสูตรอมตะ ได้ดับหลักร้อยบนคือเลขหก ดับหลักร้อยสูตร K ได้ดับหลักร้อยบนคือเลขเจ็ด ดับหลักร้อยสูตร เค ยู ห้า ได้ดับหลักร้อยบนคือเลขเจ็ด และสูตรดับหลักร้อยในเพจ ได้ดับหลักร้อยบนคือเลขเก้า สรุปกลุ่มอันดับที่สอง ดับหลักร้อยที่ผิดหนึ่งงวด มีเลขดับคือ สอง หก เจ็ด และเก้า แอดมินมีข้อสังเกตให้นะคะ คือเลขดับอันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สองมีเลขตรงกันคือดับเลขเก้า ส่วนตัวแอดมินคิดว่าเลขเก้าน่าจะดับสนิทที่หลักร้อย เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินเองนะคะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ชอบสูตรไหนก็เลือกเอาไปใช้ตามที่ชอบนะคะ แอดมินได้ลงสถิติทั้งปีให้พิจารณาด้วยแล้วนะคะคำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ